The Moonwitchery สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของคนเกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ หกถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์รักหลายคนมากเลยนะคะ คุณอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไปคุยกับบุคคลอื่น มีคนคุยคนอื่นเข้ามา มีบุคคลอื่นเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นพลังงานซ้อน รักสามเศร้าได้ เป็นความลับปกปิด หรือว่า คุณไปเป็นพลังงานซ้อน เป็นเป็นความลับของฝ่ายตรงข้ามของคุณก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้นะคะ เป็นคนทางไกล คนห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะคุยกับคนที่แบบ อยู่ห่างไกลจากคุณ คนที่เคยหันหลังให้กันมาก่อน นะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีมากๆเลยนะคะ อืม อาจจะเคยเป็นคนรักของคุณอะนะคะ เขาเป็นมีเสน่ห์มากๆเลย เหมือนหมอรู้สึกว่าคุณ จะได้คุยได้เคลียร์อะไรกับ คนในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องเจ็บปวดเสียใจสิบดาบเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะเหมือนคุณจะต้องตัดสินใจชั่งใจแล้วว่าจะเอาไงดี แต่คุณก็คือห่วง ห่วงความสัมพันธ์นี้ทั้งหมดอะที่มีนะคะ ห่วงความสัมพันธ์นี้ไม่อยากปล่อยไปเลย ไม่รู้จะเอาไงนะคะ อืม เรื่องราวค่อนข้างวุ่นวายสัปดาห์นี้นะคะ คนเกิดวันพุธเนาะ พลังงานใครเอ่ย <laughs> สู้ๆนะ <laughs> โอเค เลขมงคลได้เลขแปด เลขเก้านะคะ เห็นไหมได้ไพ่เดทนะคะ ไพ่ขังได้เลขสิบสาม ได้ไพ่เดท เดทความตายนี้มันไม่ได้หมายความว่าจะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่จำเป็นอาจจะเป็นการจบ วงโคจรเก่าๆนะคะ อืม นะ ประมาณนั้นนะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธ